มาเลี้ยงลูกน้องหวายครับวันนี้ กินข้าวแบ่งกันกินแบ่งกันกินลูก เอากินข้าวเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป ร้อนด้วยนะเนี่ย วันนี้แดดจ้าเลย มีตัวผู้ตั้งหลายตัวครับ มาเลี้ยงน้องกันมาเลี้ยงน้องกัน กินแท้ๆออกอย่าออกไว้อย่าแย่งกันนะ นู้นออกไปนู่นตัวหนึ่ง อยู่นี่8ตัว อยู่นี่6 7หายไปไหนตัวก็ไม่รู้ ปล่อยให้เขาหากินอยู่แถวนี้แหละครับ กินเข้าไป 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 นู่นมาแล้ว ตัวพระเอกมาแล้วนู่น อิ่มหรือยังอิ่มหรือยัง อิ่มแล้วก็จะไปแล้วครับ เอากลับมาก่อนกลับมาก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อิ่มแล้วมาขุนข้าวไก่ ตัวที่อิ่มก็อิ่มตัวที่ไม่อิ่มก็กินไว้กินก่อน เดี๋ยวก็ กินแล้วก็ คราวนี้ไปหายเงียบเลยครับ ตอนเย็นน่าจะกลับมาใหม่อีกนี่ตอน ไปแล้วครับ น่าจะไม่อยู่แล้ว โอ้อย่าเคลียร์อย่าเคลียร์ น้ำก็เอาไว้ให้นู่นนั่นกินน้ำ ตัวนั้นกินน้ำแล้ว นี่พันธุ์ แม่เขา เป็นเชิง พ่อเขาน้องหวายเป็นม้าล่อ จะออกมายังไง ดูชมมีกัดหลังกันนะ มีเหล่าปะก๋อยผสมด้วย ตีกันหลังตัวนั้น ตัวน้องน่ะตัวนั้นน่ะหลังขาดหมดเลย เขาตีกันเขาแย่งเป็นจ่าฝูงกัน นี่เป็นสายพันธุ์พ่อเขาเป็นม้าล่อนะน้องหวายเป็นม้าล่อครับสายพันธุ์ม้าล่อแต่แม่เขาเป็น เหล่าปะก๋อยบอกเชิงน่ะ มันจะมาดูกันว่า มันจะดีไหม นี่เพิ่งได้2 เดือนนะครับ2 เดือนกว่าๆลูกน้องหวาย น้องหวายเป็นม้าล่อแต่ แม่เทาเป็นเชิงครับ ม้าล่อกับเชิงมันผสมกันมันจะดีไหม ก็คอยติดตามดูนะครับติดตามน้องไปเรื่อยๆ ชุดก่อนขายหมดแล้วครับ เขามาเอาไปหมดแล้ว นี่ชุดเล็กครับยังมีชุดเล็กอีกชุดหนึ่ง ลูกน้องหวายนะครับ แต่แปลกนะ เขาแย่งจ่าฝูงกันเขากอดมัด รัดปีก เข้าปีกตีกันเป็นเชิงเป็นไปทางแม่หมดครับ ไม่ไปทางพ่อ แม่เขา เป็นเชิงพ่อเขาเป็นม้าล่อ น้องเห็นน้องเขาตีกันแล้วครับ จะเข้าไหล่ เกาะไหล่กัน เข้าไหล่ตีลำตัว ประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปจะถ่ายให้ดูตอนน้องโตก็มาอีกตัวแล้ว มี8 ตัวแต่เป็นตัวผู้ซะ6 ตัวตัวเมีย2 ตัว นั่นตัวนู้นก็ตัวผู้ นี่ยืนนี่ตัวนี้ก็ สู้เขาเหมือนกันนั่นเนี่ยให้ตัวน้อยเนี่ย สู้เขาเหมือนกัน นี่ ไหนแค่ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม